โป๊ปธนวัฒน์ค่ะ พร้อมกับเบลล่าราณีนะคะ ควงคู่กันมาเลยค่ะ ออกรายการโหนกระแสนะคะ นอกจากการโปรโมทหนังบุพเพสันนิวาส2แล้วเนี่ย ที่จะเข้าฉายในวันที่ 28 กรกฎาคมนี้แล้วนะคะ ตอนนึงค่ะคุณผู้ชมค่ะคุณหนุ่มกรรชัยเนี่ยเขาก็มีการถามนะคะว่ามีความรักครั้งใหม่หรือยังถามเบลล่านะคะ เบลล่าเขาก็ตอบนะคะว่ายังไม่มี เบลมองว่าเบลไม่รีบร้อนแล้วกัน ตอนนี้เนี่ยมีความสุขกับแบบเนี้ยอยู่กับเพื่อนๆอยู่กับครอบครัวที่บ้าน เบลรู้สึกว่าคนรอบตัวเบลเนี่ยเติมเต็มความรักให้เบลจนเบลไม่รู้สึกว่าจะต้องแสวงหาแบบไม่ต้องแสวงหาความรักจากที่ไหนแล้วนะคะ ถ้าจะมีเข้ามาดีๆก็โอเค แต่ก็ไม่รู้สึกว่าเมื่อไหร่จะต้องมี ก็ไม่ได้มองเป้าหมายว่าจะต้องมีเมื่อไหร่อะไรยังไงนะคะ เพราะว่าตอนนี้เธอก็บอกว่าเธอมีความสุขดีอยู่แล้วค่ะ ในส่วนของคุณกรรชัยค่ะเขาก็ถามย้ำนะคะว่าเอ๊ะมีหรือยังเบลล่าก็ตอบนะคะว่าเนี่ยยังไม่รู้สิโตแล้วรู้สึกว่าแบบ เรื่องอายุเนี่ยน้อยกว่าได้ไหมเบลล่าก็ตอบว่าได้มันก็ไม่ได้ติดอะไรนะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่พร้อมที่จะมีนะคะ ถ้าถามว่าคนคนนั้นเนี่ยจะต้องมีการไปทำบุญกับเราบ่อยๆไหมเพราะว่าเบลล่าเป็นคนชอบทำบุญใช่ไหมคะเบลล่าบอกว่าไม่รู้สิโตแล้วเนี่ยความรักมันก็ไม่ได้มีรูปแบบเดียว หรือว่าจะต้อง fix ว่าเป็นแบบไหน เรารู้สึกสบายใจยังไงอะไรอย่างนี้นะคะ ในส่วนของหลายๆคนที่มีกระแสหรือว่าเอ๊ะไปวัดเดียวกับกองทัพพีคหรือเปล่าเบลล่าก็มีการชี้แจงอีกครั้งหนึ่งนะคะบอกว่าอยุธยาเนี่ยไม่ได้ไปไม่ได้มีอะไรเลยเป็นแค่พี่น้องกัน แล้วรู้ว่าทุกอย่างเนี่ยมัน move on ไปแล้วความรู้สึกตัวเราเองเนี่ยก็เป็นพี่น้องกันหมดแล้ว ในงานก็มีการอวยพรกันเรียบร้อยเบลล่าก็มีการกล่าวเหมือนกันนะคะถึงที่แบบงานของหนุ่มเวียร์ที่เพิ่ง มีการแต่งงานไปเนาะเบลล่าบอกว่าฝากคำยินดีไป แล้วเบลก็รู้สึกว่าการวางตัวกาลเทศะเนี่ยสำคัญเหมือนให้ความสำคัญในชีวิต ก็เลยไม่ได้มีการพูดคุยส่วนตัวกันมาสักพักใหญ่ๆแล้ว ถ้าถามว่ากังวลใจอึดอัดหรือเปล่าแฟนคลับเนี่ยแฟนคลับของเราก็มีมากจริงๆอยู่ข้างหลังเรา แฟนคลับอีกมุมนึงเขาก็ฝั่งพี่เวียเองเขาก็มีมากเหมือนกันอยู่หลังเขาเหมือนกัน บางทีค่อนข้างที่จะมีวาทะกันอยู่ตลอดเวลา ระหว่างแฟนคลับของเรา แล้วก็แฟนคลับของพี่เวียเนี่ยซึ่งเบลล่ามองว่าเบลมีความสุขดีกับปัจจุบัน ทุกอย่างเนี่ยเบลโฟกัสกับปัจจุบัน ถ้ารักเบลถ้ามีประเด็นอะไรเนี่ยให้มองที่ตอนนี้เบลมีความสุขทุกอย่างก็โอเคแล้วก็เรียกได้ว่า เป็นการออกมาย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะคุณผู้ชมค่ะหลังจากที่มีการไปแถลงเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา เป็นงานเปิดตัวบุพเพสันนิวาส2นะคะ งานนี้ค่ะ คุณหนุ่มเขาก็ถามย้ำให้แล้วนะคะ เบลก็ตอบเหมือนเดิมค่ะว่าทุกอย่างเนี่ยอยากจะให้โฟกัสกับปัจจุบันนะคะ ตอนนี้เนี่ยเบลล่าเองเขาก็บอกว่าเขามีความสุขดีทุกอย่างโอเค จบคุณผู้ชมค่ะและนี่ก็คือข่าวไว TNews แล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม